สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้ สิพามาเที่ยวตลาดกลางดงระแนงเด้อค่ะมื้อนี้อยู่ที่ตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ตลาดเปิดตั้งแต่8โมงเช้า ฮอด 17 นาฬิกา5โมงแลงเด้อค่ะ ตลาดขายอาหารพื้นบ้านค่ะ อาหารตามฤดูกาลจ้า มาอีกแล้วจ้าวันนี้ หนังควายแห้งมีมัดละ 50 50กะสิมัด ใส่นี่เลยค่ะ มัดละ100ก็ใหญ่ๆ อันนี้หนังควายเด้อค่ะ เอาไปทุบเนาะจ้าเอาไปจี้แล้วก็ทุบ กินกับข้าวเหนียวกระแซบหรือว่าจิแกงไส้ผักขี้เหล็กก็ได้ค่ะ มันแซง ถั่วต้ม เผือกต้มจ้า
อันนี้หอยหน้าบ่ครับ
แวะซื้อหอยกันจ้า อันนี้โลจักบาทเนาะค่ะ 80 บาท เอาไปต้มกินกับตำบักหุ่ง
โลหนึ่ง
เขียดก็มีเด้อจ้าเขียดนี่ถุงเท่าใดค่ะ
ถุงละ100
เขียดถุงละ100ปูถุง50เขียดถุงละ100ซื้อหอยไปต้ม บักหอยเพิ่นแซ่บแซ่บ
เอาก็อยู่เดียวตัวเนาะ
ผักขี้เหล็กต้มจ้าถุง20 บาทผักขี้เหล็กต้มแล้ว ร้านหนังก็มีหลายร้านเด้อค่ะ แวะมาซื้อมาเลือกมาชมได้เด้อค่ะ ร้านหนัง หนังต้ม หนังวัวแห้ง
เล็บงัวขาจอกงัวจ้าจำเปแซ่บๆจ้ากินได้ชิมได้ค่ะ
จำเปะจำเปะ
อันนี้จะเป็นขาจอกล้วนๆ
ขาจอกเนาะค่ะ
มันจะมีเอ็นแก้วข้างในค่ะ
อ๋อ มีเอ็นแก้ว
มันจะบ่มีกระดูกค่ะ
จ้า อันนี้ขายจั่งใดเนาะค่ะ
ครึ่งโล80โล160จ้ะ
โลละ160
อันนี้จะเป็นขาจอกเอ็นแก้วปากหมา
ขาจอกเอ็นแก้ว
โลละ100
กินกับแจ่วขม
แก้วขมแซ่บค่ะ
แบบแผ่นก็มีเนาะค่ะ
แม่นค่ะ อันนี้แบบแผ่น อันนี้คือจะหั่นให้แล้ว
จ้า กินพร้อมกินเลย เอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็กแซ
ไป่ก้อยก็ได้ค่ะ
บๆจ้า เฮ็ดได้หลากหลายเมนู มีหลากหลายร้านเลยเด้อค่ะ มาเลือกมาชมกันได้ แม่สมหมาย เจ้าเก่าเจ้าเดิมจำเป๊ะจำเป๊ะ มาเด้อ มาเด้อ
ปีใหม่มาอยากคนหลาย
จ้า ปีใหม่เนาะไผผ่านเส้นนี้ก็อย่าลืมแวะซื้อของเป็นของฝากได้เด้อค่ะ
ของฝากของต้อนใช่ไหม
จ้า แมงแคงจ้า หอมๆ ถุงละ100ถุงละ50คั่วแล้ว40 บาท แมงแคง ถุงเล็ก50ถุงใหญ่100เห็ดเผิง ช่วงนี้ก็ยังมีเห็ดอยู่บ่แม่
แม่นค่ะ
อันโลละจักบาทเนาะค่ะนี่เห็ดเผิง
จานละ 100ค่ะ
จานละ100เด้อค่ะเห็ดผึ้งเห็ดเผิงเนาะค่ะ
จ้า
ฮังมิ่มจ้าฮังผึ้งฮังผึ้งรังผึ้ง ดักแด้จ้า แวะซื้อดักแด้ จาน50แม่นบ่ค่ะแม่
ค่ะ3 ขีดค่ะ
3 ขีดเด้อค่ะ หมากบกขั่วก็มีค่ะ หมากบกขั่วก็ ถุงละ20ถุงละ50ก็มีค่ะมาเลือกมาชม ได้เลยแซ่บๆของกินบ้านเฮา หมากส้มม่อหมากขามป้อม ผักหวาน เห็ดขอนเห็ดกระด้างจ้า ซื้อหวายไปแกงค่ะ50 บาทจะเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ก็ ถุงละ100ปอกเปลือกแล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องไปแกะเปลือก อีกเทื่อนึงค่ะ มีเห็ดกระด้างมีเห็ดขอนหนูก็มีเด้อค่ะหอยนา มาเที่ยวมาชมกันได้เด้อค่ะ ซื้อเป็นของฝากของต้อนนะคะปีใหม่ไผกลับบ้านเนาะค่ะก็อย่าลืมแวะเด้อค่ะตลาดกลางดงระแนงค่ะ ตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ ตลาดเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นค่ะ